มีทุกภาษา ยกเว้นภาษา เอ้า มีภาษาไทย แต่ภาษาไทยเขียนว่าภาษาอังกฤษ กูจะเชื่อใครดีละทีนี้ แต่ไงก็แล้วแต่นะครับทุกคน สวัสดีครับผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Ghost Frequency คลื่นความถี่ผีดุ เป็นเกมที่เจอมาใน Steam นะครับ มาจาก Developer ที่ทำ Broken Law ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมอะมองว่าจะเล่นนานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสเล่นสักทีจนกระทั่งเกมใหม่ปล่อยออกมานะครับ คือเกมนี้ชื่อว่า Ghost Frequency เป็นเกมแนวหาผี แต่ไม่ได้เชิงเหมือน Phasmo ที่ว่ามันจะต้องแบบเล่น loop ซ้ำฟาร์มเวลซื้อของเกมนี้เท่าที่อ่านดูเป็นเกมเนื้อเรื่องครับ เรารับบทบาทเป็นชายคนหนึ่งครับ ที่เหมือนกับว่าจะไปกับเพื่อนเนี่ยอีก2คนไปยังบ้านที่เชื่อว่ามีผีสิงอยู่ เพื่อน2คนเข้าไปละปรากฏว่าไม่ออกมาเราก็แบบชิบหายทำไมเพื่อนไม่ออกมาวะวอก็ไม่ติดก็เลยมาตามไปดูหน่อยซิว่าในบ้านหลังนี้มีตัวตนอะไรที่มันเอาเพื่อนเราไปซ่อนหรือว่าทำเพื่อนเราตายหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นเกมนี้คงต้องลองลุยดูมั้งว่าจะเป็นยังไงครับ Ghost Frequency ครับมาลองลุยดู ผมไม่รู้ภาษาไทยในเกมนี้มันสมบูรณ์แบบแค่ไหนแต่ไหนก็กดมาแล้วนะครับเอาว่าก่อนดูคลิปจบกดไลค์กด sub กันด้วยนะ
Emily and Mark,
ครับ
a couple of expert ghost hunters,
เอมิลี่และมาร์ค นักล่าผีผู้เชี่ยวชาญ2 คนกังวลเกี่ยวกับการหายตัวไปของลิซ่าและเบน
are worried about the disappearance of their friends, Lisa and Ben,
อ๋อ
after they went to an old abandoned house in the woods
เพื่อนของพวกเขาหลังจาก ที่พวกเขาเข้าไปในบ้านร้าง
for a paranormal investigation.
อ่านดีกว่ามั้ง
Several nights have passed since they lost contact with them,
<laughs> โอเคหลาย คืนผ่านไปตั้งแต่พวกเขา สูญเสียการติดต่อ
and the concern is growing more and more.
และความ กังวลก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
Despite their reservations and anxiety,
แม้จะมีข้อสงวนและความ วิตกกังวล
Emily and Mark decide to investigate their friend's disappearance.
เข้าใจได้แต่
Armed with equipment and courage, they venture into the deserted house.
แปลแปลกๆ อ่ะฮะ อ๋อเพื่อนหายไปคนนึงเราก็เลยควงเพื่อนอีกคนเข้าไปกันปะเอมิลี่และมาร์คเราคือมาร์ค ส่วนเอมิลี่ไปกับ เราเหรอ
Before setting up the cameras, take a look around. Let's see if we can find any trace of Lisa and Ben.
อ๋อ ลิซ่ากับเบนเข้าไปแล้วเรามากับ เอมิลี่ใช่ไหมโอเคครับซึ่งเอมิลี่น่าจะเป็นวอลมาจากหน้ารถมั้ง โอเคและคือเกมมัน record คนก็รู้หมดเลยสิว่าผมเล่นคลิปกี่นาทีเอาเป็นว่าภาษาไทยในระดับที่พออ่านรู้เรื่องก็เป็นอันใช้ได้แล้วกันนะครับนะ ผมสำรวจชั้นแรกกด E เพื่อโต้ตอบกด Shift เพื่อ วิ่งเร็วกดเมาส์ขวาเพื่อซูม เกมหาผีเวลาเดินหัวมันจะโยกโยกนิดนึงครับเนี่ยระวังเมากันนะครับทุกคน พอเจอเกมภาษาไทยก็ไม่ชินเพราะปกติเราแปลจากภาษาอังกฤษเสมอ เอาเป็นว่าส่วนไหนแล้วก็พยายามอ่านแล้วกันนะครับอะไรถ้าเกิดมันต้องการ recap ผมค่อยสรุปในตอนจบของการพูดคุยแล้วกัน เอ๊ะทำไมมันถึงมีห้องนั่งเล่น2โซนนะ บ้านอะไรอะ layout แปลกมากๆเลยครับ layout บ้านแปลกแปลก มันบอกกด E เพื่อโต้ตอบน่าจะหมายถึงเพื่อ interact มั้งโอ๊ยอะไร กูตกใจแม่งตรงนั้น สวัสดีครับชื่อน็อตนะครับเข้ามาตามหาเพื่อน2คนเบนแล้วก็ริซ่าหันกลับไปผีหลอก ไม่หลอก ปวดหัวไหมครับทุกคนถ้าปวดหัวผมจะปิด head bob ให้นะหัวมันจะได้ไม่ส่าย แต่บรรยากาศมันคนถือกล้องมันก็ค่อนข้าง immersive ทำให้ กูไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ มึงเอาที่ไหนมาแตกวะ ผมว่าชั้น2เหรอ ไม้มันลั่นๆแต่ก็ขึ้นไม่ได้ไม่ให้ขึ้นมั้ง โอเคเกมค่อนข้างเชื่องช้าแล้วก็เงียบมากๆครับ เดินนานเริ่มเหงานะ
There's nothing here.
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
Okay, no trace for now.
โอเคไม่มี ร่องรอย
Let's move on to the cameras.
มาใช้กล้องจับกัน
Use the EMF detector and find areas with the highest electromagnetic activity.
ใช้เครื่องตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหาคลื่นที่มี แม่เหล็กไฟฟ้าสูงที่สุด ข้อความไม่ใส่สโตกอ่านยากสุดๆแถมสระจมด้วยขอต้อนรับเข้าสู่ภาษาไทยครับภาษาไทยสระมันมี2ขั้นไงมี2 step ทำให้แบบเวลาแบบฝรั่งต้องทำจริงๆเนี่ยมันทำยากมากๆเลยครับ เอาเป็นว่าตามนั้นใช้เครื่อง EMF เหรอกด ใช้สมาร์ทโฟนกดแอป Ghost Finder แป๊บนะ iPhone มึงมีแอปหาผีด้วยเหรอกดไงอ่ะกด E เหรอ Ghost Finder เราใช้อ๋อมีหลายแอปมีหลายฟังก์ชัน EMF อ่ะ EMF น่าจะเป็นวัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าป่ะส่วน EVP นี่คืออะไรไม่แน่ใจอ่ะผมเอานี่ก่อน EMF แล้วคือยังไงอ่ะคือกูยืนถูกจุดใช่ไหมตอนนี้มันรอหักคอกูอยู่ใช่ป่ะ อ๋อต้องให้ไปถึงสีแดงสูงสุดให้ได้ โอเค
Here.
ที่นี่ ตั้งกล้องเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะนำกล้องออกจากกระเป๋า นำกล้องออกจากอ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อต้องไปหยิบกล้องมาเหรอถ้าผมใช้แอปอื่นได้ป่ะ สมมุติว่าผมใช้ EVP อ่ะ ต้องรอผีตอบอ่ะ เดี๋ยวแม่งตอบขึ้นมาสวัสดีเนาะโตขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะ แล้วพิษอ่ะพิษคือแอปอะไรอ่ะ อ๋อวัดน่าจะเป็นกล้องอินฟราเรดป่ะ เห็นอะไรเรืองแสงเรืองแสงอยู่ตรงโน้นด้วยอ่ะ เอ๊ะฉันว่าฉันเจอเบาะแส ของเล่นต้องสาบหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคงั้นผมไปเอากล้องเพราะว่าขากลับเนี่ยจังหวะนี้มันต้อง สะดุ้งตุ้งแช่ครับมันไม่ปล่อยผมไปง่ายๆหรอก ถ้าจะหลอกมันต้องหลอกแล้วจังหวะนี้แต่บ้านแม่ง layout โคตรหลอน มาครับเอากล้องมาตัวหนึ่งหันกลับมาชะวึ้ง ไม่มีเอาไปต่อ บรรยากาศกดดันดีนะครับ ถ้ามันมีฤทธิ์มากพอมันหักคอผมจะหน้าบ้านละ แล้วไงต่ออ่ะ คือต้องหาจุดแบบตั้งกล้องไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ โอเค เดินหาจุดที่มันจะมีเสียงร้องอีกรอบหนึ่งโอเคหรือว่าเมื่อกี้ผมต้องเปิดกล้องก่อนป่ะกล้องผมตั้งแล้วยังไม่ได้เปิดระบบเหรอ หรอ อ๋อ ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วผมว่าตรงมุม
This spot seems perfect.
อ๋อก็คือต้องหาผมว่าต้องหาสามจุดมั้งเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องเราน่าจะมีอยู่ประมาณ3ตัวมั้ง นั่นเนี่ยก็ต้องผ่านแล้วอะผมหาไอ้นี่เลยแล้วกัน เผื่อเจอแบบ อะไร เสียวๆเช่นตรงนี้เนี่ย ตุ๊กตาต้องสาปอีกแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เหมือนแค่เจอเฉยๆ คงจะต้องถึงจุดที่ต้องมาทำลายคำสาปจากตุ๊กตาเหล่านี้มั้ง ไม่กล้าพูดมากเดี๋ยวเผลอกัดลิ้นตัวเอง มีกล้องกี่ตัวเนี่ย4ตัวเหรอ โห 3-4 ตัวครับทำเวลาหน่อยดีกว่าครับถ้าอย่างนั้นปึ๊บปั๊บปึ๊บโหเมานะหัวแม่งโยกเล่นนานๆเริ่ม เมาแล้ว
All right, let's move upstairs.
ข้างบนมันติดไม้มันไปไม่ได้เพื่อนเอ๋ย เธอก็พูดไป ฉันไม่ได้แข็งแรงขนาดจะไปงัดไม้ด้วยมือเปล่าได้หรอกนะ หรืออยู่ไม้มันก็เปิดให้อ่ะ เอางั้นเลยเหรอ ขึ้นไปยังไง เอ้า อ๋อ แข็งแรงพอจะงัดอย่าไม่ชอบ cutscene ไม่ชอบ cutscene อย่าล็อกหัวกู ไอ้กล้องผมเริ่มไอ้นี่นะครับหัวแบต กล้องเว้ย
Before placing the cameras, explore the rooms and see if you can find anything.
ติดตั้งกล้อง ลองสำรวจห้องก่อนโอเคงั้นก็ใช้ EVP ไม่น่าเจอผมว่าน่าใช้พิษดีกว่า สำรวจห้องนะครับเผื่อเจอ ต้นตอแห่งความเสียว โอเคสำรวจห้องอย่างนั้นเหรอ สำรวจห้อง อะไรเอ่ย ตุ๊กตาหมีน่ารัก หาต่อไป เสียงเหมือนคนมาหายใจข้างหูนะครับเริ่มรู้สึกว่าบ้านนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่เป็นไรครับลำแสงสีฟ้าทำร้ายดวงตา แต่เสียดายที่เขาไม่เข้าแย่หน่อย <laughs> นี่ไงจังหวะเข้าก็มีเยอะแยะ ตรงไหนที่ฉันตกหล่นไปนะเจอ master bedroom แล้ว เว้ยกองตัด มึงมาดิ แปลทุกอย่างยกเว้น paper กระดาษเปล่า13 กรกฎาคมวันนี้เราเริ่มสำรวจบ้านทันทีเราก้าวข้ามธรณีประตูความรู้สึกเย็นเยือกก็แล่นผ่านตัวเรามันไม่ใช่ความตื่นเต้นแบบปกติของสิ่งที่ไม่รู้จักแต่เป็นบางอย่างที่ชั่วร้ายกว่านั้นเราตัดสินใจติดตั้งไมโครโฟนชุดแรกในห้องโถงหลักเราหวังว่าจะสามารถบันทึก EVP ได้ในคืนนี้ EVP เป็นไมค์จับเสียงโอเคตามนั้นน่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับที่เข้ามาแล้วก็ทิ้งโน้ตเอาไว้แบบ RE ส่งไลน์บอกกูก็ได้มั้งแบบนั้นอ่ะ
Emily, I found something.
เอมิลี่เจอบาง อย่างอ่ะ
It's a page from Lisa's diary.
หน้าหนึ่ง ของไดอารี่ลิซ่า
They talk about feeling cold and having installed microphones in the main hall.
คุยเรื่องหนาวติด ตั้งไมโครโฟนที่ห้องโถงพวกเขากลัว
They seem scared.
Got it, Mark.
ได้เลยมาร์ค
Keep your eyes open.
<laughs> Keep your eye open
That house is hiding something dark.
มีบางอย่าง มืดมน
Continue searching with the EMF.
หา EMF ต่อไป <laughs> Keep your eye open <laughs> ประมาณว่าระมัดระวังตัวเอาไว้แม่งแปลมาลืมตาเอาไว้และที่ผ่านมาคุณหลับตาอย่างนั้นเหรอ ก็ถือว่าแปลน่ารักดีนะครับเหมือนเป็นประโยคประมาณว่า ระวังตัวไว้เถอะ <laughs> เขาก็จะงงเอ๊ะ ทำไมเป็นห่วงเราจังทำไมต้องให้เราระวังตัวด้วยเปล่ากูจ้องจะเล่นมึงอยู่อย่างนั้นน่ะมึงระวังตัวไว้เถอะอย่างนั้นน่ะ โอเคอยู่ที่ว่าเราต้องไปทางไหนเอ่ย นำกล้องมาวางโอเค มุมนี้ดิ โอเค อีก2ตัวน่าจะครบพอดีครับ งั้นจัดไปจัดไป มาแต่เสียงเราไม่เห็นตัวนะครับ จริงๆสิ่งที่มองไม่เห็นมันน่ากลัวนะครับแต่ถ้ามันมาบ่อยๆมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะครับมันต้องมาแบบ impact อะ
Good view.
นานๆมาทีอะวิวสวยมึงเห็นคนเดียวเลย วิวสวยหรือว่าฉันสวยเอมิลี่บอกมาซะดีๆยอมรับมาเหอะว่าฉันสวยแต่มันแปะทุกอย่างแปลกๆนะครับเป็นปรากฏการณ์ป่ะที่พลังงานแปรเปลี่ยนให้สภาพแวดล้อมในบ้านมาดูหลอนๆว้าย เล่นกับความรู้สึกกูอีกแล้ว ขนน้อยแม่งเย็นวาบขึ้นมาจากปลายนิ้วจนถึงนี่เลยครับ เมื่อกี้แม่งวาบขึ้นมานิดหนึ่งใช้ได้ครับถือว่ากระตุกจิตดี มีให้ตกใจเล็กๆนะครับจังหวะที่กำลังพูดอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเงียบไปเลยอ่ะ มันจะมีสติไงครับมันจะไม่ตกใจแต่เกิดเรากำลังปล่อยกาดพูดไปเรื่อยๆจังหวะแหละครับเป็นจังหวะที่มันต้องเล่นเรา
Well done, Mark.
ทำได้ดีมากมาร์ค เอา set up ครับ
While I'm checking the cameras, why don't you look around?
ขณะกำลังตรวจ กล้องทำไมไม่มองรอบ
Look for more diary pages or anything that can tell us what happened here.
ๆมองหาไดอารี่ หรืออะไรที่บอกได้ว่า เกิดอะไรขึ้นโดยใช้เครื่อง EVP
And use the EVP recorder.
เครื่องด้วยเสียงสินะ มา EVP อ๋อเมื่อกี้กูเปิดไม่เจอนะเอมิลี่
Emily, I found something.
พบบางอย่างอะ
It's a recorder.
เครื่องบันทึก เสียง
It seems Lisa and Ben left a recording.
เหมือนจะเป็นลิซ่ากับเบนที่ทิ้งเอาไว้อะ
It's hard to make out, but it's clear they were scared.
ฟังไม่ชัดแต่รู้ว่ากลัวแน่ๆมีแต่สัญญาณกวน
Just static.
This is all very disturbing.
น่า กังวล
They must have discovered something.
พวกเขาต้องเจออะไรบางอย่างแน่นอน
Or something discovered them.
หรือบางอย่างเป็นคนเจอ
Use every piece of information you can find.
พวกเขาต่างหาก ระวังไว้นะมาร์ค
But be careful, Mark. We don't know what's in there with you.
หา ข้อมูลไว้ ไม่รู้ว่าคุณจะได้พบเจอกับอะไร ได้เลยจ้ะเอมิลี่ อะไรอะ New Message ลิซ่า ลิซ่าคือคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหรอ มันส่งอะไรมา ภาพชั้นวางของสองอันวางเฉียงเฉียง ให้กูไปหาเหรอ เบาะแสต่อไปป่ะ ทางนี้ ว้าว ขอดูหน่อยซิแสดงว่ามาถูกทางนั่นไงชั้นวางของสองอันวางเสียวๆ ทำไมมันถึงเปิดอ้าเหมือนจะมีบางอย่างพุ่งใส่กู ไม่เนอะเอากูเปิดเองใช่ขอบคุณ กดนั่งไม่ได้ อ๋อหมายถึงต้องเปิดตามเก๊ะเปล่า อ๋อ บันทึกอีกแล้ว ตอนนี้ภาษาไทยก็แปลง่ายนะครับ 14 กรกฎาคม คืนนี้เป็นคืนที่น่ากังวล เราบันทึกสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงฝีเท้าในโถงทางเดินเมื่อเราแน่ใจว่าเราอยู่คนเดียวในบ้าน พรุ่งนี้เราจะสำรวจห้องใต้ดินมีบางจุดที่มืดมิดอยู่ที่นี่ เราต้องค้นหาว่าคืออะไร มึงมา ดิ
Here's another page.
เจออีก หน้า
They talk about disturbing sounds and footsteps in the hallway.
พูดถึงสิ่งน่ากลัว เสียงฝีเท้าในโถงทาง
Plan to explore the basement.
เดิน วางแผนว่าจะลงไปสำรวจที่ห้องใต้ดิน
The basement.
ห้อง ใต้ดิน
Maybe we should investigate there.
เราควรสำรวจที่นั่นแต่ระวังด้วย
But proceed with caution.
โอเค The second clue โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แบตกล้องหมด หรือว่าไฟหมดแล้วกูแบบหายใจละรัวละเร็วด้วยนะ ดึงแบตเตอรี่จากกระเป๋าของคุณที่ทางเข้า เฮ้ย อดเดี๋ยวไอ้เป็นโหลดผีเรียบร้อยแหลกโหลดผี แย่ละ ให้ใช้ EVP เหรอครับ ในการหาปรากฏการณ์ทางเสียง จัดไปจัดไปครับ รอแม่งสื่อสารกับผมก่อน เดินหาให้ทั่วก่อน สวัสดีครับ ขออนุญาตเดินผ่านเข้าห้องนะครับ ผมมาอย่างเป็นมิตรนะครับ
Mark. Mark. Can you hear me?
มาร์ค ได้ยินฉันไหม เสียงเบนเหรอ เบนเป็นผีไปแล้วเหรอ เอ๊ะชั้นนี้เคลียร์ละมั้ง โซนลึกของบ้านเหรอ เสียงมันทะลุห้องนะครับ
You need to leave.
นายต้องออกไปเดี๋ยวนี้ หันมาช่า แล้วคือไม่ออกเหรอ เป็นผมนี่มีเสียงเตือนเนี่ยกูไม่อยู่อะนะ ทำตัวให้หน้าโดนผีหลอกครับพวกนี้ สุดทางเดินแน่เลย
He keeps us locked here.
เขาขังเราไว้ที่นี่ เขาขังเราไว้ที่นี่ใช้คำว่า he ครับ เป็นผู้ชาย เกมมันเล่าช้าดินะ
It keeps repeating.
มันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
Mark, there's something strange in one of the camera rooms.
มีบางอย่างแปลกๆห้อง กล้องห้องหนึ่ง
Go check out the bedroom on the second floor.
ไปดูห้องนอนชั้นสองกูก็อยู่ห้องนอนชั้นสองไม่ใช่หรอห้องไหนวะ ชั้นสองก็มีแค่3ห้องมั้ง ห้องนี้เหรอ ใช้การมองเห็นความร้อนของกล้องติดตามเบาะแสใหม่ กล้องตรวจจับความร้อน กล้องตรวจจับความร้อน โอ้รอยเท้าโอ้รอยเท้า อย่างนี้ต้องติดตามสการีพอร์ต จังหวะกูเอาตกใจ หาชั้นข้อความขึ้นโอ้ เมื่อกี้มึงเลี้ยวไปทางเนี้ยใช่ป่ะหรือว่าไม่ใช่อะตามไป เอ๊ทำตัวให้น่าโดนผีหลอกแบบเนี้ยก็ลำบากแย่สิ จำใส่หน้าต้องแช่ ตายห่าพอดี หันหลังวับโดน ให้เล่นกับความรู้สึกกูนะเนี่ย จะมาไม่มาก็ให้มาเรียบร้อยดี ให้กูทำอะไรอ่ะปิดเปิดตู้ป่ะ หรือผมต้องเดินย้อนรอยเท้าไปวะ โอ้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 มันเปลี่ยนเส้นทาง มันเปลี่ยนเส้นทางมันเปลี่ยนเส้นทาง ดูจากรอยเท้าตีนมึงใหญ่มากเลยนะเนี่ย ไม่อยากก้มมากครับเดี๋ยวโดนประจันหน้าแล้วจะแบบตั้งตัวไม่ถูก หันไปปั๊บ ไม่โดน ต้องรอดูทางแยกสินะว่าจะแยกไปไหนต่อคือยังไงอะตรงนั้นมันก็เป็นจุดโดนเชือด2คนป่ะ2คนโดนเชือดตรงนี้เหรอ ต่อไปคนที่3ก็อาจจะเป็นเราป่ะที่โดนเชือด ว้า โทษทีมันเป็นแสงสีฟ้ากูมองไม่เห็นว่าตัวเชี่ยอะไร แต่เห็นว่าแม่งฟ้ามากๆ แล้วต้องยังไงอะ มีร่องรอยอะไรเพิ่มไหม What the ผมว่าลงไปข้างล่างแล้วแหละ ต้องข้างล่างแล้วครับตอนนี้ข้างบนผมเดินครบแล้วไม่มีอะไร เว้ย แสดงว่ามาถูกทาง มีให้ขนลุกบ้างอะไรบ้างนะครับแวบแวบ แวบแวบ โอ้ยห้องตันๆกูไม่ชอบกูกลัวที่แคบ ฟ้า เห็นแล้วครับผีตัวดำหน้าขาวๆยิ้มกว้างดูเป็นมิตร โอเค ไปไหนต่อห้องนี้ป่ะ แม่งพากูเดินวนวงกลมด้วยสนุกจังเลยอะ ต้องจำใส่หน้าจังหวะนี้ ไปไหนวะ หันไป ได้ยังไงอะ มันก็น่าจะครบหมดแล้วนะ ยังเหลือที่ที่ไม่สำรวจอีกเหรอ เดินตามจนครบทุกพื้นที่ผมว่าซอยนี้ซอยแห่งความเสียวเฮ้ยมันยืนเท้าคู่แบบนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ รูปภาพไง วิ่งใส่จากรูปภาพแบบคอนจูริงใช่ไหม เอาเลยจังหวะนี้แหละกูกัดฟันแน่นแล้วมา อ๋อห้องใต้ดินเหรอ ห้องลับอ่ะดิประตูลับ เตรียมตัวโดนเสียวแน่นอนครับทุกคน โดนผลักลงไปแน่นอน ว้ายกูว่าละ ไม่นะ แกเสียวฉันแล้วไม่ แย่แล้วครับทุกคน โดนแม่งจู่โจมแล้ว ผีบ้าอะไรโจมตี physical ได้ หรือมันไม่ใช่ผี โอ้ <laughs> มีโครงกระดูก <laughs> รูปทรงเหมือนที่ YouTube จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอะตุ๊กตาแล้วกันตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาโอ้ shit อย่าซูมเยอะอย่าซูมนาน YouTube ไม่ชอบสิ่งนี้มันคือ รูปปั้นที่ทำจากเซรามิก ใช่ ใช่ มาร์ควิ่งวิ่งไปไหนเล่า อ๋อสามารถแฟลชได้ผีบ้าเลยกลัวไฟฉาย ซ่อนป่ะไม่ซ่อนเหรอ มึงมาเด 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 มึงจะมาไม่มา กูเดินเข้าทางตันแล้วเนี่ย เราเป็นเกมประชันหน้าผีเหรอ มันพูดภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่ามันฟังยากเสียงบวมๆไม่มีซับด้วยอะ โอเค ฟังเสียงซึกๆๆๆไว้นะครับ แล้วก็หันไปปะทะ You need to leave เดี๋ยวนี้นายต้องออกไปเดี๋ยวนี้ ขนกูลุกวาบเลย ห้องไหนเรา มึงมาเด มึงมาเด มึงมา มาดิ พวกเขามันเก็บเราไว้ที่นี่ สักว้าย แม่งรอจังหวะกูปล่อยแสงแล้วค่อยฆ่ากูเหรอ ว่าโดนลากแล้ว แม่งพากูมาเล่นเกมต่อผีโรคจิต อ๋อเหมือนกับเพื่อนเราก็โดนจับมาเล่นเกมแบบนี้ป่ะ ผมว่าใช่ละ เราต้องทำอะไรอ่ะ
It's endless.
You feed on our despair.
อ๋อหรือว่าต้องโดนเหรอ
Everything repeats.
It never ends.
อ๋อจริงๆต้องโดนเหรอ
Before setting up the cameras, take a look around. Let's see if we can find any trace of Lisa and Ben.
ลูปเหรอ คือเหมือนเจ้าตัวตนชั่วร้ายนี้ นี่ไง complete ghost frequency everything repeat ทุกอย่างมันจะวนซ้ำ มันกินความสิ้นหวังของเราของเบนของริซ่าแล้วก็ของเราที่เป็นมาร์คในขณะที่เอมิลี่ก็ต้องวนซ้ำ เกมก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ติดแค่ว่าตัวเกมมันค่อนข้างมี Objective ที่คลุมเครือนะครับทำให้เราเลยไม่แน่ใจนะครับว่า Objective ของเราคืออะไรกันแน่ ไม่ได้แย่นะทำ sound มาดีทำอะไรมาดี มีฉากจบเดียวครับบังคับจบที่เหลือมันมีแค่เขาเรียกว่าอะไรนะครับachievement ที่ไม่ถูกจับ speedrun ได้เร็วแล้วก็หาของเล่นครบก็คือเกมบังคับจบแบบนี้เลยหวยล็อกมันไม่ใช่ผีครับถ้าอย่างเงี้ยมันคือ entity สักอย่างครับเป็นตัวตนที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์นะครับไม่รู้ว่ามันจะนับว่าเป็นปีศาจหรือว่าเป็นเผ่าไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่า ถ้ามี SCP ตัวนี้ก็ต้องอยู่ใน SCP อ่ะ <laughs> ประมาณนั้นครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ามองในลึกซึ้งอ่ะผมชอบนะตรงที่มันไม่ใช่ผีอย่างนี้ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเป็นผีนะมันก็จะเป็นแบบแย่อดีตมนุษย์ <laughs> ตอนเป็นคนกูยังไม่กลัวตอนเป็นผีจะมากลัวมันก็แปลกๆแต่เกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถเข้าใจเขาเรียกว่าความคิดนะครับของตัวตนแบบนี้ได้ครับมันเป็นตัวตนใหม่ซึ่งอันนี้ก็โอเคมันมี logic ของมันมันมีตัวตนของมันมันมีความเข้าใจแล้วก็มีแบบแผนของมันเอาเป็นว่าแล้วนี่คือ Ghost Frequency นะครับคลื่นความถี่ผีดุนะครับนะก็ดูแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันอยากดูผลงานของ dev คนนี้ต่อก็กดไลค์กันเยอะๆและคอมเมนต์บอกกันนะครับเพราะว่ามีโปรเจกต์อย่าง Broken Law นะครับอีกหลายตัวเลยครับทั้ง demo แล้วก็เกมเต็มถ้าชอบกันก็ส่งเสียงให้รู้แต่ส่วนตัวผมรู้แล้วก็ ไม่ได้ถึงขั้นดีดาแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะไม่อยากเล่นนะครับนะก็ตามที่แต่ละคนว่ากันแล้วกันนะครับนะอย่าลืมกด sub ที่ยังไม่ได้กดแชร์ได้นะคือเพื่อนชอบขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กันแล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนับจากนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ